วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวรยาน บุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ลงพื้นที่ตรวจสภาพปัญหาตลาดอินโดจีนชั้นใต้ดิน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จที่ไม่ได้ใช้งานมาหลายปี พร้อมร่วมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าในตลาดอินโดจีน ถนนสำราญชายโขง เขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร นายวรยานบุญนราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าได้เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยเรื่องการพัฒนาตลาดอินโดจีน
ครับคือวันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยผมได้เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมาพูดคุยเรื่องของการพัฒนาตลาดอินโดจีนนะครับ ก่อนการประชุมก็เลยถือโอกาสมาเดิน
ก็ได้เดินชมตลาดและรับทราบสภาพปัญหาของพื้นที่ซึ่งรับรู้ว่าตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารเรามีศักยภาพค่อนข้างสูงในความเป็นแหล่งต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
เยี่ยมชมตลาดแล้วก็ รับทราบสภาพปัญหาของพื้นที่นะครับซึ่ง รับรู้ว่าตลาด อินโดจีนของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเรามีศักยภาพค่อนข้างจะสูงนะครับในการที่จะเป็น แหล่งต้อนรับนักท่อง
ซึ่งวันนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยังคิดว่าจะพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและสวยงามได้อีก หลังจากวันนี้ไปถ้ามีการพูดคุยก็สามารถที่จะหาทางออกในการพัฒนาปรับปรุงตลาดอินโดจีน ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จให้สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถรองรับผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่มีพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำมาหากินและดึงดูดทำให้เศรษฐกิจเมืองมุกดาหารมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ครับคือวันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยผมได้เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมาพูดคุยเรื่องของการพัฒนาตลาดอินโดจีนนะครับ ก่อนการประชุมก็เลยถือโอกาสมาเดินเยี่ยมชมตลาดแล้วก็รับทราบสภาพปัญหาของพื้นที่นะครับซึ่งรับรู้ว่าตลาดอินโดจีนของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเรามีศักยภาพค่อนข้างจะสูงนะครับในการที่จะเป็นแหล่งต้อนรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของมุกดาหารนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่ายังสามารถที่จะพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นได้ได้อีกนะครับหลังจากวันนี้ถ้าเรามีการพูดคุยแล้วก็สามารถที่หาทางออกในการที่จะพัฒนาปรับปรุงตลาดอินโดจีนซึ่ง ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยให้สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้เนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะสามารถรองรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการทำมาหากินแล้วก็เป็นจุดดึงดูดทำให้เศรษฐกิจของมุกดาหารมีความเจริญรุ่งเรืองครับ